ทิชชู่เสร็จมันแห้งเขาวเดียวแล้วกันนะ
เหลือเกินเนาะ
ไปเซฟไปเซฟมันมีเวียกมันเย็นคำเดียวสร้างนี่
เอาทิชชู่ทิชชู่
เหลือเกินว่ะ
คล้ายๆคล้ายๆแบบที่ส่งให้เบิ่งน่ะ แต่ว่ามันสิเป็น
เย็บเอาบอกจอบเนี่ยเฮ็ดที่กัน
มีมีมีตะแกรงเหล็กรองข้างหลังข้างล่าง
เอาเห็ดหายด้วยนี่
พันกว่าบาท
มันแคบบ่เห็นบ่บ่บ่มีหม่องทางนี้บ่
ยามาเอาอันนี้ออก
ก็ยับไปทางพุ่นอีกจังหน่อยน่ะได้ยัง
มันยับพูดเลยยับมา
ฟิวมาแม่ฟิว
เที่ยว
มาแม่มาแม่มาแม่มากิน
อย่ามา
คุยแข่งกวนเดี๋ยวนี้กวน
เดี๋ยวแม่มันว่ากล้าออกมาเป็นมัน
โอเคเอาแก้วไปเลยสิเออ
อืมอืมอืม
โอเคส่วนมือกระติกน้ำมาตรงนี้ไปเห็ดทำ
มันตอนมันอ่อนก็มันค่อยไปได้
ไม่ได้ยากเลยมาม่ากับอิ่มละ
ฮะ
เอาวะคือว่าใส่อีก
กินได้กินน้ำกันคนละครึ่งเนาะคนละฝั่ง
มันไป
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตมีตะเขียบบอกแบ่งมาในตะเขียบทางนั้น
อันนี้เนี่ย
ฮะบ่มี
อันนี้เลย
อืม
บุ้ยอันนี้บ่เอาใส่ให้จังไหนบัดนี้บ่บ่ใหม่เลยตีนี้อุ้ยก็บ่เว้าอีหยังกันเนาะ
ไฟบ่ทันกล้าดอกไฟบ่ทันกล้าตะเกียบบ่พอกันบ่
เอออยู่แม่ แม่ไปเอามาดิไป
ไปเบิ่งก่อนเด้อ
จานถ้วยมีก็เอามาเนี่ย
บ่ถ้วยจานบ่มีถ้วยจานเก็บกินหมดแล้ว
อยู่ของเลยบ่มีถ้วยจานวะ
บ่มีบ่มีซื้อแต่มาม่ากินอยู่นี่เขาบ่ล้างถ้วยดอก
เป็นเด็กเส้นเลยเด้เนี่ย ใช่ไหม
เป็นเด็กเสีย
เด็กเส้นแล้วใช่ไหม อันนี้อย่าปิ้นลูกอย่าปิ้น
ชิว่ามากินเหรอมาแม่
เออเดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวมันออกมา
โอ้แม่ตะเขียบมีชีวิตสาวโลกหัก
เบิดห้อง
เอาเอาถ้วยที่เป็นหมังนาวมาให้ในไปตัวนั้นที่เปรี้ยวน้ำจิ้มจะเอามาจิ้มใส่ขยะ
เอาเอาเบิดเบิดเอาเอาอ้ายเอา
เอามาหน่อย
เบิดห้องมีแค่นี้เอาพอกันอยู่พอดีเอา
เดี๋ยวเขาจะมาคิวนั่งหัน
แม่ตะเกียบมาแต่ไสวะ
เออบ่ยับไปก็ได้ดอกนางอยู่นี่ก็ได้ดอก
อยู่ห้องคือมีตะเกียบอ่ะ
เอาจานเอาวะเดี๋ยวเอาเขาออก
โคกเจ้าเด้
กินจานเดียวกันก็ได้ดอกฮะ
น้ำน้ำออกก็ได้
หมดยัง
ฮะ
เอาใส่แม่มุเจ้าถ่าหยังคือบ่ลุกขึ้นหมอนั่นนี่เฮ็ดให้ซื่อดิบ่ได้ผู้เฮ็ดบ่กินบ่สองคำอยู่นี่ดึกเขาเล่าเด้ยังบ่พากันเฮ็ด
อืม
บ้า
เดือดยังเดือดยัง
นี่ ที่ไหนมันไม่เราดอก
เหล้าเหล้าบ่แม่นเหล้า
ฤกษ์งามยามดีก่อน รอฤกษ์งามยามดีก่อน
ใส่ไหมเอาใส่ไหม
พี่เด๋
มันมันมัน
ไอ้เจ้าคือขีบตะเกียบแบบนั้นไอ้มันบ่ถนัดเด้
เฮ้ยอยากกินหน้าไข่ ป้าใส่ขยะไหมโผล่มามึงอ่ะมันจะขวบ
กินกาแฟก็ได้เด้เอาใส่ถ้วยมาม่าก็ได้
เอาเอาใส่มันมาเลย
หึ
เอาใส่ไปเลย
กินเลยกินเลยอะเอากัน
โอ้ปวดปวดปวดหน้าปวดหลัง
ยืนมาได้
อืม
อืม
โอ้ยแย่นางกลางหักหลายว่ะ
น้ำออกมาเมืองพลด้วยนั่น
แข็งแรงหรือเปล่า
ไม่อยากเห็นบ่มีหยังซ้ำ
อืม จับบุรุ
คือยี่บ่อันนี้เขาบ่สกิดสกิดแต่ด่างสื่อยี่เขาบ่ติ่งที่แรกกับคนบ่เคยมีฝีมือเลย
ชน คืนนี่วะเนี่ย
บ่แม่นหรอกเห็นแต่บักขึ้นอยู่
โอ้ตายตายตายอายกินกูแม่
ต้องอยู่
เห็นอยู่บ่บ่รู้คือกัน
มือ
ก็เมาดิ
มาอายกินจ่อ
ก็ไม่ได้สังเกตเนาะ
เดี๋ยวย่างให้
คือยังต้องอยู่
บ่
บ่บุรุจำได้
เออเดี๋ยวย่างให้
บุรุ
มันจะได้มือโอดเลย
เดินตำประตู เดินตำเดินดิแขนเขียวบุรุเอ้าเขียวยังไง
เออบ่เป็นหยังไกลหัวใจอยู่ปะ
ตำประตูแมน
สำนันจะซื้อ
คือบ่ตำหัวใจเนี่ยว่าพูดถึงมัน
อย่ากินไข่น้องเด้อ
โอ้
ตาย
มีใครอยู่บ่
เนี่ยลงอยู่หำหำกินไข่จองไข่จะได้หมูกระทะนี่บ่ได้กินไข่นำเด้เพราะว่าเป็นคนที่จองไข่
โอเค อยากกินหมีหน่อยว่ะบ่มีบ่มีเพื่อนไปกินเลย
มีน้อยหรือตีน้อย
เฮ้ยเฮ้ยโทรมาโทรมาโทรมา
หมีน้อย
ลั่นแล้วบ่
โทรมาหาเด้อ
พี่โอแก้วพี่โอกินน้ำโค้กนะ
โทรมาหาเด้อฟ้า
มีน้อยแต่มัน
ฮะ
มันหัวละสองร้อยกว่าบาทเด้
โทรมาเด้อ
โทรไปไหน
โทรมาหา วันไหนที่ไปกิน
เจ๊จะไปกินด้วยเหรอ
ตอนเย็นไม่ใช่เหรอ เออ
ๆอืมถุงมัน
ตอนนั้นเจออชวนอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปป่านนี้เขาปิดร้าน
อืมก็ว่ามัน
ว่าฉันจะกินยังไงเนี่ย ฉันกลับด้านเนี่ย
กินได้คือเก่าแล้วล่ะ
กินเบ็ดแปลกๆไม่เหมือนใคร
ฉลาดน้อยก็ไม่ต้องกิน
เออ ไม่กินอยู่แล้ว
อืมถ้าฉลาดน้อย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 
เอามาตอนนี้น้องสิเอาจาน
อืม
น้อย
เขาตุ้งเขาไปใส่
รุ่นบอกว่าก็ต้องล้างจานนี้ไม่ใช่
เบิดแล้วจานเบิดอีเดมีจานนั้น
กดจูหน่อย
ผมชูรสบ่
กดกดจูหน่อย เอามาใส่เลยทิว
รสดี
อืม
อย่ามาหาเห็ดทั่วทีบสู่สู่รส
รสดีก็สู้อะ
ปั้นเขาไง
ไม่เห็นก็อย่างเลยเนี่ยเออเออ
อืม
ค่ะขนาดบ่เรื่องคอนเทนต์เพิ่นจะบ่
อืมอืมอืมเป็นครีเอเตอร์
ไออะไรคอนเทนต์ของแกไป
ที่มีถุงหูหิวเปล่าบ่อยู่หันที่บ่
คอนเทนต์
หมูกระตุหมูกระทะ
มีถุงหิวเปล่าบ่
โอ้จับมือสั่นปะนี่เนาะ
กลับบ้านมันบ่นี่ให้ที่ไหน
ไล่ตาเบิดแล้วเนาะ
กลับบ้านมันบ่
อ๋อ
เขาถามมันรู้เรื่องนี่แหละ
เฮ้ย
กินได้กินได้
ใส่แน่รองเท้าอ่ะ
อืม
เอาไว้กินตอนดึกเรียวคนละหน่วยเว้ยอันนั้นใส่หยังแล้วนะ
ก็เสียใคร
มันเอาโอ้ยจะเข็ดหยังเนาะฟ้าเอ้ย
เอากระดาษทิชชู่ห่อนั่นนะ
โอ้หยังบ่ว่าจะเอาใส่เข่านี่แหม่
บ่แล้วแค่ขยะแล้ว
บ่ต้องตักให้เดี๋ยวบ่กิน
ไปกันเด้อบัดนี้กินอิ่มแล้ว
อ๋ออย่าว่าของฉัน
อิ่มละ
เอาไปจาน
ไม่ต้องทำ
ของน้องบ่
เขียวกับพวน
แบบนี้มันดีแล้ว
เอาคือบ่เอาจานใหญ่ไปกินกับผัว
เขาจะได้บ่หลงกัน
เออ
อยู่เว้ยไฟของบิ๊กแก้วไว้บ่เอาตีนไก่ใส่น่ะ
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดมันเสียรสชาติมันอืดแล้วอย่าไปใส่หมูอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดเอามา
อืมไปบ่ได้
จังหน่อยก็ตกอันนี้เลยเธอ
อืมกระเด็นที่ตาข่อยตีนข่อยไปไปกันนะแล้วไปขันหนอนญาติไงายหลังอยู่พี่โอบอตีนเลยพูดเลย
ฉันก็ไปจังซี่เลยเลยบัดทีนี้อืม
บ่ไปเลือดมีปากแล้วลองบอกแล้วข่อยกระเด็นใส่ตาข่อยนี่
เอาไปพูดเลย
อิหยังกระเด็นใส่ตา
เนี่ยน้ำจิ้มเนี่ย
โอ้ เอ้า กูเฮ็ดจังกับผิดเบิด
นี่ตายว่ามาถ่ายยังใกล้เนี่ยคือบ่ถ่ายอยู่ไกลๆพุ่นไปขนาดแล้วตีนเนี่ยไปแบบไปแบบมันจู่โจมบ่ได้บ่ได้ตั้งตัวซ้ำอันนี้นั่นอีหลีแต่น้ำจิ้มถือตาข่อยบ่ถือตาข่อยบ่เป็นหยังเหมือนขนาดไหนเหมือนอีหลีเลยพี่โอ
กูเซ็งฟ้าห้องมาเนี่ย
เบิ่งแล้วเห็นหน้าตาเด้อเบิ่งแล้วเห็นหน้าตาใส่เด้อพี่เหนือเอ้ยพี่โอนิสัยบ่ดี
เดี๋ยว
I don't care
ยังกับพี่วะ
อืม I don't care
แต่งตัว
I don't care
อะไรคือ I don't care
ฉันไม่สนใจว่าใครจะพูดยังไง
แต่งตัวนอนนะ เบิดขึ้นภาษาฝรั่งอังกฤษ
นะ
แต่งตัวนอน
กูนอนบ่ได้จักเว้าอี
เอา
บ่
หยัง
แต่งตัวไปเที่ยว
มีแต่ภาษาอังกฤษบ่เก่งขนาดบ่
เออ แม่น
อืมรู้จักแอร์โฮสเตสจะบ่ท่องอ่ะภาษาอังกฤษ
จักเว้าอีหยังกันอีหยังกัน
เอแซเลยแล้ว
ว่าจบภาษาอังกฤษ
อืม
บ่บ่เก่ง
บ่เก่งภาษาอังกฤษกูก็บ่ได้เด้
บ่ปูปูปลาปลาไปสิละ
ภาษาอังกฤษกูก็บ่ได้ดิ
บ่ปูปูปลาปลาไปสิละ
บ่รู้เรื่องอยู่ภาษาอังกฤษนี่
แต่งตัวนอนนะ
หุบปาก
ฮะ
หุบปากก็บอกว่า shut up นี่ให้แล้วก็ว่า
ไปเที่ยว
shut up ระวังไว้ให้ดีๆอะเขาสั่งให้หุบปากอ่ะ
ไปใส่มาใช้ก็ถามเขาแหน่ว่าเขาจะไปใส่ยามเช้าถามแหน่ดูให้อภัยสองครั้งอะนะจังนี้มีครั้งที่สามบ่มีอภัยเด้
เออให้มันไปเที่ยวเนี่ย
อืม เขาถามเขาติล่ะ
เดี๋ยวต้องถามแต่เมื่อเราเราค่อยถาม
ถามข่อยบ่ได้ดอกถามข่อยบ่ได้ดอก
นี่ยายจะซิมหมดว่ะ
ไปยัง
ที่นี่คือหายจะเสร็จเลย
พุ่นน่ะ
ต้องถาม
ที่อาหาร
ยัง
มันจะซิม
เห็นแต่ขึ้น
เออพัดลมเป่าเนี่ยนะเอาไว้จังซะแล้วก็ใส่เอาไว้มัน
ยุงกัดกู แม่ง
ต้นห้องเราตั้งกลางๆซะแหละเออนั่นแหละแล้วก็ใส่ก็ได้เออบ่ใส่ก็เอาผู้เดียวก็ได้ดอกโอ้เป่าหมูกระทะบัดนี้
ไอ้หมูอ้วน ไอ้หมูอ้วน
มึงตายบ่ห่อนบ่กลัว
เอาดิมันอาบน้ำบ่เป็นหยังดอก
อืม
มันสะสมนี่ละ
ใส่ก็ได้มันจะถือทุกคนนั่นล่ะเออมันเป็นบัตรขึ้นบัตรลง ขนาดขี้มูลขี้บ่ผิดจะได้จะเที่ยเนาะลองเบิ่งแหล้วเนาะเออเอา
บ่ใส่ก็ได้โอ้ไฟมัน
สายรถมันจังบ่ได้ไปทุกทุกหม่อง
หันปากหันปาก
ไฟมันแดงมาก
อันนี้ช่วย
เตาไปทาง
เลยนะ
ทำนะช่วยทำช่วยทำ
คนเลย
อืม
ช่วยทำค่ะ ช่วยทำช่วยช่วย
ไฟมันลุกแรงมากเลยนะ
เอาไปไว้ที่เดิมบ่พี่
โอ้ยกับหมูจะซื้อกระเทียงกันเลย
คุณป้ายังบ่เคยเห็นมันเลยบ่ชิน พวกนี้ชินแล้วเด้.